ตอนที่ 11 คุณคือลูกค้าปักเซจุนใช่ไหมล่ะเหมียว ยินดีที่ได้รู้จักข้าชื่อทีโอเป็นพ่อค้าเล่ พ่อค้าเล่งั้นเหรอได้ยินว่าถ้ายิ่งไปหอคอยชั้นสูงจะได้พบเจอกับพวกนี้ด้วยแต่ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นน้องแมว ตาเปล่งประกายคู่นั้นแก้มอวบๆดูนุ่มๆน่าหยิก อยากได้อุ้งเท้านั่นมานวดจังเลย นี่มันหลุมพรางชัดๆปักเซจุนทาสแมวตัวพ่อคุณเซจุน ใช่แล้วฉันคือเซจุนนายต้องการอะไร ข้ารู้มาว่ามีลูกค้าหน้าใหม่ทำการซื้อของในร้านค้าเมล็ดพันธุ์ ข้ามาเพื่อกล่าวทักทายแล้วต้องการทำการแลกเปลี่ยนด้วยเหมียว แลกเปลี่ยนเหรอใช่แล้วเหมียวข้ามีไอเทมเด็ดๆมาขาย ขออภัยด้วยเหมียววันนี้ข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยเผลอสร้างความอับอายต่อหน้าลูกค้าซะได้ นายบอกว่าชื่อทีโอใช่ไหม อยากกินปลาไหมล่ะ เหมียว ไม่ปฏิเสธสินะ ไม่เป็นไรเหมียวข้าไม่อาจจะแตะต้องอาหารของลูกค้าได้ นายไม่อยากกินหรือไงกลิ่นหอมของเนื้อปลาอุ่นๆที่ย่างบนเตาไฟเลยนะ รสชาติแบบนี้ไม่มีแมวตัวไหนปฏิเสธกันหรอกอยากกินไม่ใช่เหรอจัดเลยสิ เอ้าลองสักคำไหมล่ะ เดี๋ยวเข้าสิเหมียว อิ่มมากเลยเหมียว อร่อยชะมัดท้องของข้ารับไม่ไหวแล้ว กินไปตั้ง5ตัวเนี่ยสงสัยจะหิวมากสินะ ขอบพระคุณมากที่ดูแลข้าเป็นอย่างดีข้าไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไง ไม่หรอกฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณนายอุตส่าห์เดินทางมาพบฉันถึงที่แบบนี้ งั้นเรื่องแลกเปลี่ยน 0.5 คอย เอ๊ะ ค่าปลาย่างที่นายกินเข้าไปนายจะไม่จ่ายเหรอ ไม่ได้กินฟรีๆเหรอ ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนายบอกเองว่าจะมาทำการแลกเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ นายคงไม่คิดจะมากินปลาของลูกค้าแล้วชิ่งหนีใช่ไหม ก็ได้ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมได้คอยมาเพิ่มแล้ว เรามาเพื่อรับเงินจากลูกค้านะแต่ทำไมเรากลับเป็นฝ่ายต้องจ่ายเงินล่ะยังไม่ทันเริ่มธุรกิจก็ขาดทุนแล้ว ไม่จะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องขายของให้หมด ถึงตาข้าบ้างแล้วลองดูไอเทมพวกนี้สักก่อน ทาดาเป็นไงล่ะไอเทมสุดฮอตจากหอคอยชั้นอื่น แก้วน้ำ5คอยพัดลมเล็ก5คอย ที่อุ่นมือแบบพกพา5คอย ของพวกนี้มาจากนอกหอคอยไม่ใช่เหรอ รู้ด้วยเหรอ แก้วน้ำทำขึ้นจากเวทถ้าคุณใส่น้ำร้อนหรือไม่ก็น้ำเย็นลงไปอุณหภูมิของมันจะคงที่เป็นของที่วิเศษสุดๆส่วนพัดลมเสริมพลังเวทลมนี่ถ้าคุณเกิดร้อนขึ้นมาก็แค่กดปุ่มนี้ โทษทีที่ขัดจังหวะตอนนายกำลังบรรยายนะ มีอะไรเหรอเหมียว ของที่นายซื้อมาพวกนั้นมันขยะชัดๆว่าไงนะขยะงั้นหรือเจ้าหมายความว่าไงไอเทมพวกนี้มาจากนอกหอคอยเจ้าไม่เห็นถึงคุณค่าของมันเลยหรือไง ฉันเองก็มาจากนอกหอคอยเหมือนกันนะ หา แก้วนี่ไม่มีเวทมนต์อะไรเลยมันก็แค่แก้วเก็บอุณหภูมิที่ใช้วัสดุป้องกันอุณหภูมิรั่วไหล ส่วนที่อุ่นมือกับพัดลมพวกนี้ถ้านายเปิดใช้ละก็อีกไม่นานแบตก็หมดแล้วมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่จริงสกาแลมยืนยันว่ามันเป็นไอเทมเวทมนต์ เห็นไหมแบตเริ่มอ่อนแล้ว นะเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงไม่ขยับแล้วล่ะเงี้ยวขยับสิเงี้ยว ฉันว่านายโดนเจ้าสกาแลมนั่นหลอกขายแล้วล่ะ เป็นไปไม่ได้หมอนั่นใจดีกับข้ามากเลยนะเงี้ยว เฮ้ยสำเนียงเปลี่ยนไปซะงั้นเงี้ยวสกาแลมเจ้ากอบลินนิสัยไม่ดีเงี้ยว ทำไมข้าถึงโดนหลอกตลอดเลยอ่ะ ทีโอช่วยเล่าให้ฉันฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ข้ามาจากหอคอยชั้น75มันเป็นหนึ่งในหอคอยชั้นที่เป็นกลาง ข้าสนใจในตัวเมลิสมาโดยตลอดนางเป็นแมวที่สง่างามที่สุดในหมู่บ้านกาน่า เมลิสได้โปรดออกเดทกับข้าด้วยเถอะ อี นั่นมันกลิ่นปลาข้าวราคาถูกนี่ ทำอะไรนะเมลิสข้าอุตส่าห์ทำงานอย่างหนักกว่าจะได้ปลาข้าวคั่วมาเลยนะ ฮ่าฮ่าทีโอหัดรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างสิกล้าดียังไงมาจีบเมลิส จะเจ้าโอเลนลูกมหาเศรษฐีแมวที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน คิดไงถึงใช้ปลาข้าวสารเกรดต่ำแบบนั้นมาจีบหญิงอย่างน้อยก็ควรเอาแซลมอนคุณภาพดีมาให้สิ แต่เมลิสไม่สนใจอาหารมันแบบนั้นหรอกเพราะเธอกลัวว่าน้ำหนักจะเพิ่ม นะงดงามมาก ฮ่าฮ่าไปกันเถอะเมลิสไปทำสเต็กแซลมอนกินที่บ้านข้าดีกว่า นะเดี๋ยว ถอยก่อนเมลิส ตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมาความทรงจำพวกนั้น มันไม่มีความหมายกับเจ้าเลยหรือไง ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังฝืน ข้าเห็นน้ำตาเจ้าแล้วอย่าฝืนตัวเองอีกเลย เจ้าไม่มีทางลืมวันเวลาเหล่านั้นได้หรอก นี่เจ้ากำลังพูดบ้าอะไรอยู่เลิกคิดเองเออเองได้แล้ว ข้าแค่ยิ้มให้เจ้าแค่ครั้งเดียวเจ้าก็เอาไปมโนเองทั้งนั้นข้าบอกไปหลายรอบแล้วว่าเลิกตอแยกับข้าสักทีเจ้าทำให้ข้ารำคาญมาโดยตลอด อย่าตามมานะเมลิส แมวยากจนที่มีแค่ปลาข้าวอย่างเจ้าข้าเกลียดที่สุด หลังจากข้าโดนโอเลนบุตรชายแห่งมหาเศรษฐีช่วงชิงเมลิสไป เน่ ข้าก็ตัดสินใจทิ้งหมู่บ้านมาเพื่อเป็นพ่อค้าเล่เผื่อสักวันข้าจะร่ำรวยกับเขาบ้างแล้วก็จะกลับไปแก้แค้น ข้าอุตส่าห์ใช้เงินทั้งชีวิต50คอยเพื่อลงทะเบียนเป็นพ่อค้าเล่แถมยังซื้ออุปกรณ์จำเป็นอีกด้วย ตอนนั้นข้าใช้เงินที่เหลือ5คอยไปซื้อไอเทมจากพ่อค้าอีกคนเพื่อมาทำกำไร หวัดดีเจ้าคือพ่อค้าเล่หน้าใหม่ใช่ไหม ชื่อของข้าคือสกาแลมถ้าอยากรู้อะไรก็ถามข้ามาได้เลยนะ ตอนนั้นข้าได้พบกับสกาแลม ของจากนอกหอคอยเหรอ ใช่แล้วมันค่อนข้างหายากมากข้าบอกแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นถ้าเจ้าซื้อไปขายต่อต้องสร้างกำไรได้มหาศาลแน่นอน พวกสิ่งมีชีวิตบนหอคอยชั้นสูงชอบสะสมของแบบนี้เป็นงานอดิเรก แล้วทำไมเจ้าถึงเอาของแบบนั้นมาขายให้ข้าในราคาถูกนักล่ะ เพราะข้าเริ่มถูกใจเจ้าแล้วนะสิถือเป็นของขวัญสำหรับรุ่นพี่สู่รุ่นน้องที่กำลังจะเป็นพ่อค้าเล่ก็แล้วกัน แต่ถ้าเจ้าไม่สนใจก็ไม่มีปัญหาข้าแค่เอาไปให้พ่อค้าเล่คนอื่น ไม่ข้าขอซื้อเอง ตอนนี้ข้ากำลังอารมณ์ดีข้ามีของแถมให้ด้วย นี่คือแผนที่ที่อยู่ของลูกค้าหน้าใหม่ของร้านค้าเมล็ดพันธุ์เขายังเป็นหน้าใหม่อยู่เพราะงั้นเจ้าอาจจะขายได้กำไรมากกว่าเดิมก็ได้ ในเมื่อข้าอุตส่าห์ให้ข้อมูลมากขนาดนี้แล้วฝากเลี้ยงเบียร์ด้วยแล้วกันเคปะ แน่นอนสิขอบคุณมากนะ เพราะงั้นข้าเลยให้เงินทั้งหมดที่มีกับสกาแลมไปข้ายอมอดอาหารเพื่อเดินทางมาที่นี่เพราะหวังว่าจะขายของได้กำไรเยอะๆแต่กลายเป็นว่าข้าซื้อขยะมาทั้งนั้นแถมยังโดนลูกค้าเอาเงินที่เหลืออันน้อยนิดไปอีกข้ามันไม่เอาไหนทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง แมวตัวนี้ยอมแพ้ง่ายชะมัดเดี๋ยวนะ จริงสิ คิดออกแล้ววิธีหาคอย ใจเย็นก่อนนะทีโอมานั่งคลายเศร้าด้วยการกินปลาย่างดีไหม นี่เจ้ามาหลอกให้ข้ากินเพื่อจะเก็บเงินทีหลังใช่ไหมข้าไม่ได้โง่นะ เปล่าหรอกครั้งนี้ฉันให้ฟรีแล้วจะถือว่าของที่กินไปก่อนหน้านี้เป็นการเลี้ยงด้วยจริงเหรอ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนายสนใจอยากจะมาร่วมงานกับพวกเราไหมล่ะ บันทึกชีวิตประจำวันของผมหลังจากหลงมาอยู่ในหอคอยวันนี้ผมตกแมวได้ไม่สิผมได้คู่หูมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว คิดว่าไงล่ะ